ครับสวัสดีครับอยู่กับผมลูกอีสานอีกเหมือนเดิม ลูกอีสาน
กินแต่อาหารอีสานเลยเป็นไงล่ะ ครับอยู่กับชูลูกเอ่อ ยู เอส เอ บ้างจะได้กินของอร่อยอร่อยเออ
อันนี้ก็พักเที่ยงครับ
พอกินแต่ลูกอีสานเนี่ยกินแต่ของอีสานนั่นเลยครับพี่น้องต้ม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 
ผม พี่โอได้หกเที่ยวหมดน้ำมันพันหนึ่งแล้ว
เท่ากันนะหกเที่ยวนะทง หกไหม
เที่ยว
ไอ้ตาลน่าจะได้เยอะเพราะว่า
แกอู้ตามพี่เอาพี่เอาเนาะ
กับข้าว
ไม่ก็มัน เสียเวลา ไอ้ต้องมันวางยาตรงนี้ไว้เหรอเราก็จอดรอกลับมาพอดีเลย เอารอใครอ่ะเอารอเหลาอยู่ล่ะ
เอา ไปรับมาใครเนี่ย
มากาม
บอกแล้วใช่ไหม
ไม่รู้เหมือนกัน
มากับบักอ้ามไง
มาอ้าม
ทงบอกว่ามากับบักอ้าม บักห้วย
น้ำมันเลยแค่นี้เลย
เรียกแกซื้อมาเราไม่ใช่เหรอ
ถังนึงที่เติมไปแล้วก็ท้ายเติมแล้ว
พอแล้วผมอยู่กินได้ทั้งวันไกลเลย แกแกซื้อมาทางนี้
วันนี้จะมีสิบล้อมาวิ่งด้วยนะครับ สิบล้อคันหนึ่งหกล้อเจ็ดคันครับ
ไม่ได้แล้วคง
สิบล้อใครอ่ะ
สิบล้อนั่นแหละ
ทุกคนเจ้าของบ้าน
ของบ้าน เขาว่าจะลาพ่วงเลยดิ
เอาสามตัวเลยบอกเขา แล้วจะเข้าที่ได้ไหม
จักแล้ว
สิบล้อ ถ่ายตรงนั้นไม่ได้หรอกไอ้ซุ้มไอ้นั่นน่ะ
ตรงไหน
ทางเข้าจะมีนี่ ไอ้กระท่อมอยู่น่ะ
ได้ ได้
สิบล้อมันไปไม่ได้หรอก
โอ้ ปวดหัวเลยเมื่อเช้า
ปวดหัวอะไร
เดี๋ยวดินเปียกเดี๋ยวดินแห้ง
บอกให้เอาไอ้เจ้าสมพงษ์ไอ้วาเลนไทน์มายืนตรงดินแห้งไว้เลย
เรื่อยๆพี่
เรื่อยๆมันเริ่มขายโอ่ง
ไข่โอ่งเอาวันนี้
ไปเดินหาสายชาติเจออย่าง
ใคร
ไม่เจอ
พี่นะ
อืม
อยู่กับรถแก่เหรอเนี่ย
ไม่มี
หมื่นสี่หมื่นห้าหมื่นหกหมื่นเจ็ด <laughs> โอ้แดดร้อนมากครับเขาบอกว่าพายุจะเข้าวันที่เจ็ดนะครับ
คือฟังบอก
ฮะ
ฟังกี่ตมบอก
เข้าวันที่เจ็ดไม่ถ้าถ้าเททำถนนได้ก็เอาขี้ตมไปเทเลย
เปรี้ยวแน่นอนเลยฟัง
ที่นู่นเลย ที่นู่น
ฟังเลย
ฟังหน่อยเกลียดฟัง
ยุ่งเลยนี่ ยิ่งต้มนานมะขามยิ่งออกยิ่งแต่เปรี้ยว
เนี่ยนะ
เออ
เขาเรียกว่าต้มอะไรพี่
ฮะต้มมั่วซั่ว
<laughs> ต้มหลายรูปแบบ
ต้มยำหมูสับ
หมึก
สวัสดีครับ
เอ้า
โอ้สวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ
ดูยูทูบเบอร์
้ <laughs>
ไอเราไม่ได้มาหรอกเนี่ยดูแล้วเนี่ย
อ่า
มา
ผมบอกแล้วนะ
ถ้าไม่มาก็ต้องขี่ไปเที่ยวหนึ่งไปรับมันมา
อืม
ไอ้พวกหนึ่งอีกคนนึงก็รำคาญบอกไอ้นี่คันอีกคนหนึ่งใหม่
พี่บ้าเหมือนกัน
ตัดสายเลย
พี่บ้าเหมือนกัน
ไปเตรียม
ลุย ไป เดินไปเอาเวทไปที่ดูบ้านเรา
วิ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 
วีนี่หรอเดี๋ยว ใช้ของผิดประเภทนี่
วันนี้มาดูทีมงานกินข้าวกันนะครับ
ไม่ให้ดู
ไม่เคยเห็นทีมงานกินข้าวหลายวันแล้ว
ไม่ให้ดู ให้ดู
ให้ดู
เย้
มาเย่อะไร
<laughs>
มาเย่อะไร
น้องงานเยอะไหมที่เทสบายไหม ฮะ
เออเราดันเราดันกระจายอ่ะ
ผมมาดันลิงครับผมไม่ได้มาเคลียร์ลิงในป่า
เรา
พี่ตัง
<laughs>
ไปไหน
ไม่ทันเราเลย
พี่ตังขึ้นเลย
ปา
วันนี้จะมีสิบล้อมาลั่นด้วยนะครับ
ไม่ลั่นหรอก
หอนเลย
เขาไม่ได้ใส่ระเบิดมาเลย ใส่ละแปดสิบตักกันเด้อ
ใส่ได้อย่างมากแค่สิบเอ็ดตักสิบตักแค่นั้นเลย
ยับเลย ไม่ได้ไม่เจอคนเรา
เอา
มารอบเดียวทางพัง
เดินทางทาง
เนี่ย
ส่งไปดิบอยกินก่อนเขาเลยเลยไม่รอพร้อมกันเลยเว้ยเมื่อเช้ากินทีหลังเขา
โว้ย
เว้ย
เว้ย
เอออิ่มก็อิ่มทีหลังทำไมหิวเร็วแท้
เออ เฮ้ย
ฮะ แล้วพาผมไปนู่นหน้าโรงเรียน
เอ้าเราตามมันมีจมูกดูแล้วไงขับตามกูไปทำไมอ่ะ
เออ เอาเอาเอา
อะไรว่ามือเด็
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาก็คิดไม่มีจมูกต้องหาพี่ทำไมเราต้องหาพี่ทำไม
มือเด็ดิ จอดตรงนั้นแล้วเป้ ใช่เปล่าวะ ทำไมสงสัยมันอยู่ข้างหลังนู้นมา
ไป
ผมยัง
ไปกลับไอ้ ตรงหน้าโรงเรียน
เออพี่น้องเข้ามากันนะ
ตรงข้ามไหม
ฮะ
เกือบติดไหมทางร่วมอีกเลยโว้ยตาย
ตรงไหน ตรงไหน
โอ้โหนี่ส้วมตำ อร่อยมากเลย ยังไม่ได้กินนะอร่อยแล้ว เดี๋ยวขอตัวกินข้าวแป๊บหนึ่งนะครับ
ไม่ไม่
กินข้าวเสร็จกินบะเขียบต่ออีก
มาเทียบคืออะไรครับ
น้อยหนา
เนื้อนาคืออะไรครับ
น้อยหนาคือเล็ก
โนเฟรน
หน่วยนะนุสรินบ่
น้ำมันอะไรนี่ เครื่อง เน่าแล้วนี่ โอ้หมอตาลมาแล้ว
เซม
ให้แชมป์ไปเลย
บริษัทดินด่วนก็ซี่เจริญแล้ววะนี่ เอาก็ต้องกินให้มันคุ้มดิก็หักเงินดิ
เนาะ
เออ เงินละแปดสิบบาท เออวันละแปดสิบบาทต้องกินคุ้มดิ
ยังอีก ยังไม่อิ่มอีก <laughs>
เข้ามาวันไหนอ่ะทำไมตุนเยอะอย่าง ฮะ
เรื่องผม
วันที่ห้าบอกวันนี้เท่าไหร่สี่
เรื่องผม
ดินทรายได้ไอ้เอ้ย
เอาไม่เอาแต่นั่นน่ะเอาแต่คนยาย่าน่ะ สองเที่ยว
อย่างเงี้ย เงิน
อื่นลางานมาครึ่งวันอื่นจะขุดดินเข้าบ้าน อื่นลามาแล้วรอนะ ใครก็ได้คนหนึ่งอ่ะ
ก็โน่นพี่นนท์นะ
ไม่ก็ได้คนนั้นคนหนึ่งรถผมคนหนึ่ง
แต่สดนะ
รถเลยเนาะ
สดเตเต
อ๋อนี่คือรับจบอยากรับจบนี่นี่กำลังได้ทั้งหมด
เนี่ย พี่ตาล
จบเท่านึงเลยใช่ไหม
ดินทราย
ตัวนี้ใครเท
จอบ
คูดเอาไอ้หน้ามัน
แต่ข่าวว่าได้สิบเที่ยวคนเดียวเลย
ยังไม่ถึงบ่ายถึงยัง แต่มันจะได้
นี่ได้หกเที่ยวเองป่ะ
เท่ากันนั่นแหละคนหนึ่ง
อะไรแซงนู่นเนาะ
ไอ้แซง
กลับมานั่นแซงเขาใช่ไหมเนี่ย
เออ
ที่มาไล่
เพราะว่า ไอ้ที่ต้องวางยาไว้เนี่ย
เอาผมแซงเขาบอก
แซงกันเหรอไอ้ออกคิวแรกไปเหรอเออ
เราไม่พูดด้วย
แต่ผมก็เทสายหนึ่งกลับมานี่ก่อนใช่ไหม
ตรงทางอ่ะ ตรงทางไอ้ตอมมั้ง
ไอ้ต้อมไปเที่ยวเดียว อันเนี้ยอันนี้มันเป็นเขาของที่สองเที่ยวเนี่ย รถพระเราลงไปแล้วถึง
เอาไว้แจกอยู่ซ้ายหนึ่ง
ต้องสละ เขาจะขุดเข้าบ้าน
เอาไปอีกว่าแล้วไม่พอเรากว่าเนี่ย
โอ้ อย่าอย่า อัตลังเตอร์เตอร์เนินสุดท้ายในบ้านเขาอ่ะ ขึ้นยากใช่ไหม
รถไทยของ
สนอรถก็คือเองมันต้องเกียร์ต้องลากเกียร์ให้รถมันได้วิ่งทำงานเลย
คือเล็กเล็กนั่น
นะ
เล็กยังไงชก
เล็กสตวดนะวันอาทิตย์เนาะ
ไปไหน
เยอะนี่ก็เอารถเล็กด้วย วันจันทร์ ชีวิตเราได้ทุกวันจันทร์
โอ้ยยังไม่รู้เรื่องนี่โน่นนี่เลย หายเลย ยังไม่ถามหรอก
ได้แน่นอนเลยพี่จัดการนี้ ต้องใช้ skill ตัวเอง
ผมเขาวงเขาไม่เอาไปเก็บในบ้าน มันไม่หักง่ายขนาดนั้นหรอกใช่ไหม เออเรามา
ไปครับจะเริ่มงานแล้วครับ กินข้าวกินอะไรเสร็จก็ แยกย้ายขึ้นรถ รู้อยู่เต็มตา ว่าเธอนั้นเลือกใคร เอง เดี๋ยวจัดดินทรายให้หมอตาลครับสองเที่ยว โอ้ลืมเอาหมวกมา โอ้โห หน้างานตอนนี้ก็ยังไม่เห็นรูปร่างเลยนะครับ ก็ช่วงนี้ก็ เละตุ้มเปะวันนี้น่าจะ ดินน่าจะหมดไปเยอะครับ เพราะวันนี้สิบล้อจะมาวิ่งด้วยนะครับ ฮะ ดินทรายดินทราย ลุยงานต่อครับ ครับพี่น้อง สำหรับทริปนี้ก็ลาทุกท่านเพียงเท่านี้นะครับ คลิปอาจจะไม่ได้ มีอะไรมากมายนะครับมีแต่ คลิปกินข้าวเนี่ยนะครับช่วงนี้ ยังไม่ว่างครับ ครับสำหรับทริปนี้ก็ลาทุกท่านเพียงเท่านี้สวัสดีครับ